สวัสดีครับวันนี้นะครับ Srirachacamp นะครับจะมีไฟนะครับเป็นไฟ เขาเรียกไฟเทคก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฟตัวนี้ใช้งานยังไงแล้วมี step อะไรมั่งนะครับตัวนี้ ถ้าใครจะไปแคมปิ้งหรือว่าแบบไปนั่งชิลๆนะครับดื่มมีการดื่มมีการอะไรนะครับอยากได้เติมสีสันนะครับในการที่เราไปแคมปิ้งนะครับก็จะมีนะครับเราจะมีไฟนะครับตัวนี้ชาร์จไฟบ้านไปก่อนก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็น รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้ให้นะนี่แกะออกมาก็จะเป็นไฟแบบ คล้ายๆแบบโคมไฟนะครับตะเกียงนะครับเหมือนตะเกียงนะครับแต่ตัวนี้จะชาร์จไฟและมีนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จแบบโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับรับรับจากพลังงานแสงอาทิตย์เนาะมาชาร์จในตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีเปิดนะมันมี รายละเอียดตรงนี้ก็เห็นอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับมันจะมีไฟเทคตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟฉายตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นไฟฉายตรงนี้ก็ได้แล้วก็ ด้านในนะครับดึงออกมานะครับก็จะเป็นไฟนี่นะฮะเป็นไฟเทคอย่างนี้นะครับไฟกระพริบแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ กดลงนะครับกดลงแบบนี้กดลงแบบนี้เสร็จ เปิดออกมาก็จะเป็นไฟสีขาวนะครับก็ใช้ใช้งานได้ทั่วไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเรากดตรงนี้นะ มันก็จะเป็นไฟฉายแบบนี้นะครับผม นะครับเนาะแล้วก็ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะเป็นไฟเทคเห็นไหม ไฟเทคอยู่ด้านบนได้เลยนะครับสามารถที่จะไปปาร์ตี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราไปแคมปิ้งนะครับก็จะเติมสีสันนะครับการไปเที่ยวนะครับได้อย่าง สะดวกสบายนะครับถือว่าสะดวกสบายนะครับตัวนี้นะครับเนาะ มันชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะมีโซลาร์เซลล์ตรงนี้ได้นะครับ นะครับใครสนใจนะครับลูกค้าสนใจก็เข้ามาถามได้นะครับผมก็ราคาเดี๋ยวเรามาดูราคากันราคาตัวนี้แค่สองร้อยยี่สิบบาทเองนะครับสองร้อยยี่สิบบาทเองนะครับมีไฟเทคด้วยนะครับกดครั้งแรกก็จะเป็นไฟฉายนะครับกดครั้งต่อไปนะครับปิดแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไฟเทคแบบนี้นะครับด้านนี้ก็จะกดออกมาจะเป็นไฟแบบนี้เลยนะครับสีสันสดใสเลยนะครับผมนะครับอ่าใครอยากได้นะครับตรงโจทย์ของลูกค้าที่อยากไปหาซื้อนะครับหาซื้อมาที่ร้านเราได้เลยนะครับตัวนี้มีของเยอะแยะเลยครับมีหลายสีนะครับมีสีน้ำเงินสีทองและก็สีแดงสีดำนะครับจะมีฉลากแบบนี้นะครับก็เข้ามาดูได้นะครับที่ Srirachacamp นะครับทั้งสามสาขาเลยนะครับเอ่อเมื่อวานที่ผมลงคลิปไปนะครับเป็นเต็นท์สปริงนะครับก็มีผู้ติดตามนะครับมีผู้ติดตามเยอะแยะเลยนะครับติดตามของเรามาเยอะแยะเลยแล้วเข้ามาดูสอบถามเข้าราคานะครับเข้ามาดูราคากันได้นะครับที่ Srirachacamp นะครับผม ช่องทางติดต่อก็ไปกด ลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมก็จะมีนะครับเข้าไปกดนะครับเลือกซื้อสินค้าต่างๆของร้านเราได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมขอรีวิวไฟเทค นะครับสำหรับไป ปาร์ตี้หรือไปตัดแคมปิ้งนะครับได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม ยังไงก็เข้ามาดูกันได้นะครับวันนี้ขอรีวิวไฟเทคไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับกับสินค้า ตัวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ